สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ OPTOMA รุ่น X341 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ OPTOMA X341 นะครับ OPTOMA Projector นะครับ 3D DLP Projector นะครับความสว่าง 3,500 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของความคมชัดหรือว่า Contrast Ratio นะครับ 22,000 ต่อ 1 นะครับ ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA ครับ ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของจริงเลยครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูครับ ดูความแจ่มความสว่างนะครับของ OPTOMA X341 ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับดูภาพนะครับ โอ้โห นี่คือ OPTOMA X341 นะครับ ความสว่าง 3,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ มาดูลำแสงครับ มาดูลำแสงที่พุ่งออกมากันครับดูครับ โอ้โหลำแสงครับคุณผู้ชมครับพุ่งออกมาครับ สุดยอดจริง ๆ ครับลำแสงพุ่งออกมานะครับ 3,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ เปิดไฟดูได้เลยนะครับ นี่ครับฉายกลางวันแล้วก็เปิดไฟด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ ดูครับ ดูครับดูภาพครับชัดๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับตัวนี้ ดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมากันครับ OPTOMA X341 ครับ 3,500 ลูเมนครับตัวนี้ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ ดูภาพกันครับ
Compró en el 57. Cuando él murió pasó mi papá, después a mi hermano y ahora es mío.
ดูภาพกันครับคุณผู้ชมครับ
Motor de barco.
ดูกันชัดๆนะครับ ที่เห็นมันยุบยิบยุบยิบนี่เป็นเพราะว่าโทรศัพท์มือถือผมไม่ดีนะครับ กล้องผมไม่ดี แต่ภาพนี้ดูครับดูภาพครับ
Es tu primo. Está en problemas. Vamos rápido.
สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับสำหรับ OPTOMA ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา 7,000 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Welcome to Miami.
Why are you looking at my cousin's car?